สวัสดีค่ะอาจารย์และเพื่อนๆD1ทุกคน วันนี้กลุ่มพวกเรากลุ่มที่ 10 จะมานำเสนอแผนผังมโนทัศน์ในหัวข้อเรื่องมลพิษทางอากาศ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Netchanok Thisawong รหัสนักศึกษา 64213100093 เลขที่ 21
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิทิราอุ่นแก้วค่ะ รหัสนักศึกษา 64213100009 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เลขที่ 11
ชื่อนางสาวกิรติยา ทะศูนย์ รหัสนักศึกษา 6421310022 เลขที่ 15
สวัสดีครับผมนายอับดุลการีม หะยีเจ๊หลง รหัสนักศึกษา 64213100104
สวัสดีครับ
เลขที่ 25
ผมชื่อนายอานันต์สาและ รหัสนักศึกษา 64213100107 เลขที่ 24 ครับ
เชิญอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ รับชมและรับฟังได้เลย
ค่ะมาพบกับหัวข้อเรื่องมลพิษทางอากาศนะคะ
มลพิษทางอากาศ ความหมายของมลพิษทางอากาศนะคะ คือภาวะอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณมากเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์ สัตว์ พืช หรืออาจเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติค่ะ เช่น ฝุ่นละอองจากลมพายุ ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ไฟไหม้ป่า กรณีที่เกิดจากการกระทำมนุษย์นะคะ ได้แก่ มลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ หรือว่ายานพาหนะต่างๆ หรือว่าจากโรงงานอุตสาหกรรมจากกระบวนการ
แหล่งกำเนิดของมลพิษทางอากาศค่ะ จะมี 3 แบบนะคะ คือ 1. แหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ 2. แหล่งธรรมชาติ 3. แหล่งกำเนิดจากอื่นๆค่ะ แหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ จะมีโรงงานอุตสาหกรรม การผลิต ขยะมูลฝอยนะคะ แล้วก็แหล่งที่2นะคะ แหล่งธรรมชาติค่ะ จะมีการระเบิดภูเขาไฟ แล้วก็การหมัก การเน่าเปื่อย แหล่งที่3นะคะ จะเป็นแหล่งกำเนิดจากอื่นๆค่ะ เป็นการรวมตัวกันระหว่างปฏิกิริยาเคมีนะคะ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องผลกระทบจากมลพิษทางอากาศนะคะหนึ่งเลย
อย่างเช่นฝนตก
คืออันตรายที่คุกคามต่อหัวใจ การที่เราเผชิญมลพิษทางอากาศทุกวันทำให้เกิดอันตรายรุนแรงต่อกล้ามเนื้อหัวใจเราได้ อาจเกิดการหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจวาย หรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้นะคะ ต่อมานะคะ อันตรายต่อปอดและทางเดินหายใจ ทุกคนทราบไหมคะว่าอากาศที่เป็นพิษเนี่ยที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยมีสาเหตุและปัจจัยเกี่ยวกับโรคที่มีต่อปอดและทางเดินหายใจนะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายจะเป็นอันตรายต่อสมองค่ะ อันนี้อันตรายมาก ซึ่งการที่เราเผชิญหน้ากับสารพิษที่มีอันตรายทางอากาศเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยสามารถแข็งตัวได้ที่สมอง ความดันอาจจะสูงขึ้นได้ และเลือดเนี่ยค่ะอาจจะหนืดเพิ่มขึ้นได้ มันจะเป็นอันตรายต่อเราเพิ่มขึ้นมากอีกด้วย
วิธีการแก้ไขมลพิษทางอากาศมีดังพยายามใช้เครื่องยนต์ที่ไม่ค่อยมีมลพิษ
ที่หนึ่งนะครับ
ลดมลพิษนะครับใช้รถขนส่ง
ข้อที่สองจากยาน
รถเมล์ รถไฟฟ้า หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน 3นะครับ
ข้อที่สาม
ช่วยสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีการเกษตร โดยนำวัสดุที่เหลือข้อ 4 นะครับจัดระเบียบการเผาหญ้าหรือขยะมูลฝอยเพื่อลดการเผาไหม้ในประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกันรณรงค์ให้เข้าใจในอันตรายที่เกิดขึ้นจากภาวะมลพิษทางอากาศ
มาใช้เป็นแหล่ง ข้อ 5 นะครับที่โลก ครับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอากาศที่เราหายใจนะครับ ในประเทศไทย90%เราจะใช้เวลาอยู่ภายในตัวอาคารนะครับ เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ภายในตัวอาคารไม่ได้การันตีว่าเป็นสถานที่ที่อากาศบริสุทธิ์ที่สุด โดย WHO หรือองค์กรอนามัยโลกได้ระบุเอาไว้ว่า อากาศภายในตัวอาคารเป็นสถานที่หนึ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเรามากที่สุดนะครับ
เพื่อนๆรับชมแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ดิฉันตัวแทนกลุ่ม10นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ